ไปดูการสืบค้นแบบ Advanced Search นะคะ การสืบค้นแบบนี้เราจะต้องมีคำที่เราต้องการค้นหามากกว่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ One Database One Concept 2 นะคะสำหรับฐานข้อมูลในวันนี้ก็คือ Applied Science and Technology Source Ultimate นะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บสำนักวิทยาบริการของเราเลือกไปที่ฐานข้อมูลออนไลน์ จะเห็นอยู่ในลำดับที่ 17 สำหรับฐานนี้นะคะก็เป็นฐานข้อมูลฉบับเต็มด้านคอมพิวเตอร์เทคโนโลยี และก็วิทยาศาสตร์นะคะ เราไปดูการสืบค้นแบบ Advanced Search นะคะ การสืบค้นแบบนี้เราจะต้องมีคำที่เราต้องการค้นหามากกว่า 1คำขึ้นไปนะคะ แล้วก็มีการสร้างเงื่อนไข หรือที่เราเรียกว่าตรรกะบูลีนนะคะ โดยมี and or แล้วก็ not นะคะ เป็นตัวเชื่อมนะคะ ซึ่ง and จะต้องมีคำทั้งสองคำปรากฏ or จะใช้ในกรณีที่มีคำสองคำปรากฏหรือคำใดคำหนึ่งก็ได้นะคะ และ not จะไม่ปรากฏคำข้างหลัง not นะคะ เราลองใส่คำค้นไปนะคะเลือก and นะคะ ใส่คำค้น เลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ ก็จะมีตัวเลือกอื่นๆ ให้เราได้เลือกก่อนที่เราจะค้นหานะคะ เช่น publish date นะคะ publication type นะคะ document type นะคะคลิก search ค่ะ ทางซ้ายนะคะ เราก็สามารถ refine result ได้อีกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูการจัดเรียงผลลัพธ์นะคะ หรือ relevant นะคะ มี 5 ลักษณะคือการจัดเรียงตามความเก่าความใหม่นะคะ ตามแหล่งนะคะ เจ้าของผลงานและความเกี่ยวข้องก็เลือกได้เลยนะคะ จากนั้นเดี๋ยวให้สังเกตเลือกตัวบทความที่มีไอคอนสีเหลืองที่เขียนว่า HTML full text นะคะ คลิกเลือกมา 1 รายการนะคะ ความพิเศษของตัวเลือกนี้นะคะก็คือจะสามารถทำการแปลหรือ translate ได้นะคะ แต่เราต้องเลือกภาษาที่เราต้องการก่อนนะคะ และกด translate ถัดลงมานะคะ จะปรากฏเห็นไอคอนเครื่องเล่นที่เป็นสัญลักษณ์เป็นรูป play นะคะ แล้วก็สามารถคลิก ระบบก็จะมีการอ่านออกเสียงได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีการตั้งค่าระบบการอ่านต่างๆได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วสำเนียงนะคะการดาวน์โหลด MP3 นะคะ ก็ต้องลองเข้าไปใช้งานกันนะคะ ว่ามันสุดปังปุริเยยังไงนะคะ การดาวน์โหลดนะคะก็เหมือนเดิมนะคะ ก็เข้าไปที่ไอคอน PDF Full Text นะคะ หากต้องการกลับไปที่หน้าแรกนะคะ เพื่อสืบค้นใหม่ไปที่ New Search นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับคลิปนี้หากชอบนะคะ หรือว่าเห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง AREC MSU Channel ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ